ครับวันนี้เราอยู่ที่วันวันนี้เราอยู่ที่ลำโคกหนองนานะครับ คุณลุงสองท่านได้ มาหาอะไรนะเครื่องบุญพระเวท
บุญพระเวทครับ
อ่า
กล้วยกล้วย
กล้วยอาหากล้วยนะครับ ร่วมงานบุญพระเวท เราได้ลำโคกหนองนาได้สนับสนุนนะครับในการทำบุญครั้งนี้ เป็นกล้วยหนึ่งเครือ
ครับผม
หนึ่งเครือนะครับนี่อ้าวให้ดูหน่อยนี่นี่นี่ครับพร้อมลำต้นนะครับทำบุญร่วมกันครับทำบุญร่วมกันครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต่อไป
เออได้ได้ได้ เสือกมัดบ่ นั่นน่ะเสือกเสือกเสือกเหลืองๆพุ่น ยังยัง กำลังออกมาวางหนึ่งหันเอง เอาอะไรเลยหลับมันรวย เออ โอ้ดีใจนำเลย